อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นป สาม คุณครูอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นคลิปที่สองแล้วนะคะ หรือ อี พี สอง ของครูนะคะ ในเรื่องของหลักการเลือกซื้อสินค้านะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะที่จะไปรับชม ถ้าพร้อมแล้วนะ เราไปดูกันว่าหลักการเลือกซื้อสินค้าเนี่ยจะต้องปฏิบัติอย่างไรกันบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ น้องๆ ยังจำกันได้ไหมคะว่าเมื่อครั้งที่แล้ว เราได้เรียนกันในเรื่องของประโยชน์และคุณค่าของสินค้าและบริการ ในวันนี้พี่จะพาน้องๆ มารู้จักกับหลักการเลือกสินค้ากันบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นเรากลับไปทบทวนของคาบที่แล้วกันก่อนเลยค่ะ การบริการคือการให้ความสะดวก ความพึงพอใจในด้านต่างๆ แก่ผู้บริโภคค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ แต่เราไม่มีรถ เราก็อาจจะไปใช้บริการจากรถประจำทาง รถแท็กซี่ หรือรถตุ๊กๆ เพื่อให้คนขับพาเราไปส่งสถานที่ที่เราจะไป ซึ่งในการท่องเที่ยวนั้นก็ถือว่าเป็นการบริการเหมือนกัน เช่น การไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ โดยมีผู้นำเที่ยวหรือมัคคุเทศก์ การสอบถามเส้นทางจากผู้ให้บริการข้อมูลเป็นต้น นอกจากนี้เวลาที่น้องๆไม่สบาย ก็สามารถไปหาหมอเพื่อใช้บริการทางการแพทย์ได้เช่นกันค่ะ หรือเมื่อเวลาที่ต้องการฝากเงินออม น้องๆก็สามารถไปฝากเงินที่ธนาคาร ซึ่งถือว่าเป็นการใช้บริการค่ะ เล่าสู่กันฟัง น้องๆ มีวิธีการในการเลือกซื้อสินค้าในชีวิตประจำวันกันอย่างไรบ้าง ลองออกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยนะคะ ในการเลือกซื้อสินค้านั้น สิ่งแรกที่น้องๆต้องคิดก็คือความประหยัดค่ะ เราจะต้องมีการวางแผน รู้จักเลือกซื้อสินค้าที่มีความจำเป็น ที่เราจะต้องใช้ในราคาที่ไม่แพงจนเกินไป และสินค้านั้นเหมาะสมกับราคาค่ะ อย่างที่สองเราต้องนึกถึงการเกิดประโยชน์ค่ะ สินค้าชนิดเดียวกันอาจนำมาใช้ประโยชน์ได้ไม่เท่ากัน เช่นรองเท้า และสุดท้ายที่เราควรนึกถึงก็คือคุณภาพค่ะ ซื้อสินค้าที่มีคุณภาพเชื่อถือได้ ตรวจสอบก่อนว่าสินค้าที่จะซื้อบอกอายุการใช้งาน หรือบริการหลังการขายหรือไม่ โดยดูจากฉลากสินค้า เพราะถ้าสินค้าต่างๆไม่มีคุณภาพ เมื่อเวลาเราใช้สินค้านั้นๆ อาจเกิดอันตรายกับเราค่ะ วันนี้แม่ของพลอยจะทำกับข้าว โดยที่มีปลากระป๋องเป็นส่วนประกอบ แม่จึงใช้ให้พลอยไปซื้อปลากระป๋องมาสองกระป๋อง เอ๊ะ เอากระป๋องไหนดีนะจะกระป๋องไหนก็คงเหมือนกัน กลับมาแล้วค่ะแม่ นี่ค่ะแม่ ปลากระป๋อง ทำไมอีกกระป๋องถึงบุบบูบี้อย่างนี้ล่ะลูก พลอยได้เลือกหรือเปล่าจ๊ะ จะต้องเลือกด้วยเหรอคะแม่ พลอยนึกว่าจะกระป๋องไหนๆก็เหมือนกัน ไม่ใช่หรอกจ้า อาหารกระป๋องก็มีวันหมดอายุนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่พลอยจะซื้ออะไรก็ต้องดูให้ดีก่อนว่าจะหมดอายุเมื่อไหร่ ค่ะแม่ คราวหลังพลอยจะดูวันหมดอายุค่ะ น้องๆรู้ไหมคะว่าความปลอดภัยนั้นมีความสำคัญมากเลยนะคะ ความปลอดภัยหมายถึงสินค้าหรือบริการนั้นๆ ต้องไม่เป็นอันตรายแก่ผู้บริโภค เช่น ในการเลือกซื้อปลา ปลาจะต้องสด เหงือกมีสีแดงสด ไม่มีกลิ่นเหม็น ตาปลาใสไม่ขุ่นเป็นสีเทา เนื้อปลาจะต้องไม่เป็นรอยบุ๋มค่ะ การเลือกซื้ออาหารกระป๋องต้องไม่หมดอายุ กระป๋องต้องไม่บวมค่ะ คราวนี้น้องๆ ก็รู้จักวิธีการเลือกซื้อสินค้าอย่างถูกต้องกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนำไปปฏิบัติตามกันด้วยนะคะ และก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันก่อนนะคะ ช่วงฉายเดี่ยว ตอน รู้ถูก รู้ผิด ให้น้องๆเลือกถูกในข้อที่ถูกและเลือกผิดในข้อที่ผิดค่ะ ข้อหนึ่ง ความประหยัดคือการเลือกซื้อสินค้าที่จำเป็น ข้อสอง สินค้าที่แพงคือสินค้าที่มีคุณภาพ ข้อสาม อาหารกระป๋องทุกชนิดไม่เป็นอันตรายแก่ผู้บริโภค ข้อสี่ สินค้าที่มีความปลอดภัยคือสินค้าที่ไม่เป็นอันตรายแก่ผู้บริโภค เรามาดูคำตอบที่ถูกต้องกันเลยนะคะ ข้อหนึ่ง ความประหยัดคือการเลือกซื้อสินค้าที่จำเป็น เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อสอง สินค้าที่แพงคือสินค้าที่มีคุณภาพ เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ เราควรเลือกซื้อสินค้าในราคาที่ไม่แพงจนเกินไป และสินค้านั้นเหมาะสมกับราคา สินค้าที่มีคุณภาพไม่จำเป็นจะต้องมีราคาแพงเสมอไป ข้อ สาม อาหารกระป๋องทุกชนิดไม่เป็นอันตรายแก่ผู้บริโภค เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ อาหารกระป๋องที่มีคุณภาพ จะต้องยังไม่หมดอายุ และกระป๋องไม่บุบบูบี้ค่ะ ข้อสุดท้ายสินค้าที่มีความปลอดภัย คือสินค้าที่ไม่เป็นอันตรายแก่ผู้บริโภค เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เป็นอย่างไรบ้าง
อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ตอบกันถูกบ้างไหมคะ ทั้ง สี่ ข้อนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะก็จบลงแล้วนะคะ เด็กๆก็คงรู้จักวิธีการเลือกซื้อสินค้าแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า แต่ก่อนจะจากกันไปนะคะ ก็ฝากเด็กๆนะคะ อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัย พร้อมกับล้างมือบ่อยๆนะคะ เวลาออกไปข้างนอกหรือพบเจอผู้คนนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยโควิดระบาดค่อนข้างเยอะนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทั้งตัวเด็กๆ และก็ผู้ปกครอง คลิปนี้ บ๊ายบาย